เอาเรามาลอง Riku Access Card นะครับผม ไม่เต็มใช่ไหม
ไม่เต็ม
โอเค
โอเค
มาเรามาลองใครก่อน
เริ่มแรกเราต้องธรรมดาก่อน
ธรรมดาก่อนอ๋อโอเค
จีด ทำให้ตายครับ
ใช่ครับ โอเค โอเค
อะไร
เดี๋ยวลืมไอ้สัตว์
กดปุ่มค้าง
ลืมพร้อมนะ3 2 1เสียงดังฟังชัดใช่ไหมครับ
ครับ ซึ่งเพื่อความประหยัดเวลานะครับ
ครับ
เราจะตัดเวเลียนกับอุลตร้าแมนออกไปนะครับ
ครับเพราะว่าเรารู้ผลลัพธ์กันอยู่แล้วครับ
ครับ เราจะข้ามไปที่ล่านเบิร์นไว้เลย
อืมไม่ใช่ เบิร์นไหม เซเว่นแล้วก็
มันต้องยูโกไม่ใช่เหรอ
ไม่ โอเคเลโอมา
ไอโก
โยโกไอโก here we go มาพร้อมนะครับ Here we go จริงๆเราควรจะใส่เหรียญแต่แรกหรือเปล่าวะ Primitive
ทำให้ตาย
โอเคทำไปตายครับ
ถ้ามันเป็นแสนปี๊ดๆก็
โอเค
เราก็ขอไม่เล่นเหมือนเดิมครับไม่ขอเล่นทำให้ตาย
Strike Booster โหดเหี้ยมน่าดูเลยฮะท่านี้
ใช่ครับเท่ด้วยเหมือนมาชินก้าแซด
โอเค
ต่อไปครับ
มา
ร่างแห่งความเมตตาทั้งคู่
ใช่ครับโอเค
เมตตาแต่ตัวมึงไม่เมตตาเท่าไหร่
โอเค
โดยเฉพาะไอฮิคาริอย่าใกล้เกิน
โอเค มา you go ช I go มา
แหมฟ้าจัดเลยทีเดียว
ลำแสงแห่งเมตตาธรรมล้วนๆนะครับผม
เหรอ นิคารินี่ไม่เมตตาเท่าไหร่นะ
ใช้ดาบเสียบเลยใช่ไหมครับ
แหมเขาแปลนเป็นฮันเตอร์ไนท์
ครับใช่ครับ ครับ <laughs> สวยงามนะฮะตามท้องเรื่องครับ
ครับยิงไปปัดสัตว์ประหลาดกระเด็นต่อไปล่างที่ เท่ไหมก็
ใช้ได้ใช่ไหม
ใช่
โอเคต่อมา ยูโก
ดูโก
โอเคแหม่ถุงมือมันเหนียวนะฮะเราต้องทำตามกฎกระทรวงสาธารณสุขแป๊บหนึ่งเจ้าพ่อโอเค
ละ
ไอโก
อ่า
มาเขียวี go
เท่เสียงอลังการ
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
ไม่ตายครับ น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรนะ
Big Buster Way ใช่ไหม
วิสเตอร์เวใครจะไปเวไหน
ท่านี้แรงนะฮะยิงเพนเนียมเซตตอนแตกเลยไหม
ครับ แล้วเราก็จะขอข้าม
ข้ามร่าง Royal Mega Master นะครับเพราะเหรียญคิงนี่มันช่างหายากเหลือเกินจริงๆเดี๋ยวเรามีอะไรที่มันแทนกันได้ครับแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม
ถ้ามา อย่าบอกว่าคุณจะเอาอะไรมาแทน
ก็เราก็เอา Royal Mega Master ของจริงมาแทนเลยยังไงล่ะครับ
<laughs> ต่อไปครับจะเป็นร่างในเกมนะครับ
ยังก่อนแล้วกันต่อมา ใช่ครับต่อมาเราต้องเอา เดี๋ยวนะใช่เราลืมเขาไม่ได้ ยูโก คุณออฟสเปเซียมเซเฟเรียมนะฮะแล้วก็
ครับ
ใครอีกวะเมบิอุสใช่เมบิอุสอยู่ไหนวะ อยู่ใกล้มือมากโอเคไอโก
คุณต้องรอเขาพูดให้จบก่อนนะ
ใช่ครับ
เรชชัน
เราจะมาผมว่า มันไม่น่าต่างกันนะร่างในเกมเนี่ยถ้าไม่ตายเนี่ย
ลองดูก่อน
ใช่ไหม เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราก็ ลองแล้ว
ไม่ต้องกดตรงปุ่ม
ลืมโอเค มา
ไป
เฮ้ยผิดคาดเนี่ยใช้ได้ใช้ได้ แสดงว่าเขาทำมาเอาใจจี๊ดนี่หว่า
ไปงานต่อไปเลยดีกว่าครับ
<laughs> ครับผมโอ้ถุงมือ โอเค เอาละเราจะเอาอะไรมานะโซฟี่กับเมบิอุสนี่หว่า สีเหลืองใช่หน้าเหมือนกันหมดเลยอ่ะยูโก ไอโก อ้าว ติดถุงมือติดถุงมือ ใช่ไหม
ไม่รู้
<laughs> ติดถุงมือ มา
ไป ไป อะไรนะ
Fire Leader
ใครจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ อ๋อผู้นำแผ่นไฟ
ใช่
ไอโซฟี่นี่มีความเป็นผู้นำเหรอถามจริง
ไม่น่ามีนะฮะ
ไป
อือหือ
Burning Slash ทำไมชื่อมันเหมือนร่างอะไรก็ได้เหรอ
โคตร โคตรหล่อเท่เลยนะ
ริคุเนี่ยแหมเขาก็คือคุณจิ๊บผมบอกก่อนเนี่ยเขาคือริคุนะครับ
อืมเกินไป
ริคุที่กินอิ่มไปหน่อย
อืมเรโคอีก20 ปีข้างหน้าครับ
เอาไปครับ
ต่อมาก็คือไดนากับคอสมอส
ได้นะ
ยูโก เอ้ยลืม Saga ได้ไงวะเดี๋ยวเราค่อยทำกันนะฮะ
Saga นี่เราจะทำ
ไดนากับคอสมอสเดี๋ยวค่อยทำตอนท้ายคลิปนะผม
ครับผม
มา
จริงๆถ้ามีการ์ดซีโร่ด้วยก็จะเล่น Saga ได้ดีกว่านี้
ใช่ครับ
แต่เพื่อนเราไม่มี ไมตี้
Mighty Trigger
อะไรทิกเกอร์
Mighty Trigger
ฟิกเกอร์วันเดอร์แมนคนใหม่
ใช่ครับ
มันต้องกดปุ่มก็ได้ดึงมาเลย
อ๋อมัน แม่ ถุงมือยางนี่นะ
ฮะ
อะไรคอสมิกยัมชูตอะไรทักอย่างนี่แหละ
อืม
<laughs> โคตรหล่อเท่เลยครับ
ครับ
ครับโอเค มา
ด้านต่อไปครับ
ครับ ต่อมา กายากับฮิคาริ
เป็น
เฮ้ย
โฟตอน
ยูโก
ยูโกไอโกแดงกับน้ำเงินครับตอนนี้
ไอโก เฮียวี
โอ้
โกใช่ไหมครับ
เยวิโก
หล่อเท่จริงๆครับ
ผมรู้ไหม คุณรู้ไหมว่าเสียงไกอาเนี่ยมันเอาไปรียูใช้กับการ์ตูนเรื่องนึงด้วยนะ
จริงเหรอครับ
ครับเดี๋ยวให้คนไปตามหาเอาเอง
เรื่องอะไรครับ อ๋อเป็นปริศนาธรรมว่างั้น
ครับ ไหนจะสตอรี่ ต่อไปอะไรครับ
ต่อมาเป็นร่างคู่รักคู่แค้น นะเพื่อนรักเพื่อนแค้นนะครับผม
เคนหมวย ไม่สิต้องเป็นร่างคุณพ่อ
เป็นคุณพ่อทั้งสองคนเลยนะครับ
พระป๋า
ยูโกป้าป๋า เพื่อนป้าป๋า <laughs> มา เสียงหน้าเกรงขามมาก Dandy Truth
อะไรนะ
Dandy Truth
บัณฑิตทูธใครจะเป็นบัณฑิต สีม่วงทั้งคู่เลยนะ
สายมิราเคิล สายปาฏิหาริย์
ฮะ
อะไรบานิเชตอะไรทักอย่างนี่แหละ
เสียงคุณลิคูนี่เขายัดใส่มันนี้หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นของเซตนี่จะเป็นเสียง เสียงของ ฮารุคิ
ใช่ครับ ต่อมา อันนี้ร่างเทพเลย ยูโก
หรือ Ultimate Force Zero
ร่างแห่งโนอาใช่ไหมครับโอเค มา
อันนี้คุณต้องรอให้มันพูดจบก่อนนะเอ๊ะเดี๋ยวจูเนียร์ธรรมดาไม่ใช่เหรอ
จูเนสก็จูเนสธรรมดาจูเนสจริงๆไม่ใช่จูเนสบู
อ๋อ
โอ้สีเหลืองทั้งคู่แต่ว่าทำไมเป็นสีเขียวล่ะครับ
เขาลืมใส่ LED มา
ร่างนี้ผมชอบนะ <laughs> ใช้ได้อยู่ ซักซีด
Relative Sexy ที่
ซักซีดหนึ่ง
กำลังจะเล่น
ร้องยาวเลย
ซาโอเวอร์ได
โคตรเทพ
ต่อไป
ต่อมาร่างในซีรีส์เซตนะครับผมเพราะว่า
เราใช้องค์ประกอบ3เหรียญ
ใช่ครับ
นั่นก็คือ
หายไปไหนแล้ววะ
อ๋อกิงกะ กิงกะ
มือนี่อย่างลื่นเลย
หยิบมาทีละเหรียญสิ
ไล่อยู่ในอัพ
ดูก่อนไล่
อุล
อุลตร้าแมน
พูดไปแล้วอุลตร้ามังกิงกะ
อุลตร้าแมนเอก
อุลตร้ามังเอ็กซ์ อุลตร้ามัง โอเค อุลตร้ามังออฟโอเค
โอ้โหเรียงดีๆดิ
เอาเขามองหน้าลงไงเข้าใจไหม คิเมกุเซฮิริช
ไม่เป็นไทยอ่ะ
ปากกายดาอะไรวะสักอย่าง
อุลตร้าแมนจี
ครับ
เลกกิ้งฟินิกไม่ใช่
หืม
ไป
มันเป็นท่า Galaxy Blast นะเพราะว่า Raging Phoenix เนี่ย มัน
ใช้ไม่ได้กับเซต
ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้
ต่อไปนี่
ครับ
เราจะเล่นร่างในเกม
ต่อไปร่างสุดท้าย
แต่อยู่ในซีรีส์เซตกัน
ครับ ใช่ครับ โอเค
มีอะไรมั่ง
แน่นอนว่ามันก็ต้องมีอะไรบ้างวะ <laughs>
แจ็ค
แจ็คอุลตร้ามังแจ็ค
อุลตร้าแมน
อุลตร้ามังคอสมอส
ถามหน่อยว่าเกี่ยวอะไรกัน
อุลตร้ามังเน็กซัส ความเรียบง่ายของเขาหรือเปล่าครับ
ไม่รู้
ผมว่าความเรียบง่ายนะเรียบง่ายมากเลย
แต่ร่างมันไม่เรียบง่ายนะ
ใช่ครับในเกมนี่แบบโคตรยังกระดาร์กอุลตร้า เขาเริ่มเหมือนพ่อเขาทุกทีนะฮะเพราะว่าโดนแย่งกีโจไปไม่ใช่แล้ว
ไป เททไรครอส
น่ากลัวเหลือเกินนะร่างนี้
ดูท่าเขาหน่อยผมอยากเห็นท่า
ครับ
ยังไม่เคยเห็น
ครับผม
ไปครับ
เราดูนะผู้ชม
ไป ฮะ พูดว่าอะไรนะ
กาเลเซียมเบสอะไรทักอย่างนี่แหละเดี๋ยว แต่ท่านี่คือยิงแสงลงมาอย่างโหดเลยนะ
ใช่ครับ ต่อไปนี่เราจะเล่นเป็นของแถมครับ
ใช่ครับเป็นของแถมสุดท้าย
ไม่ก็ดังกลับไปด้านนั้นก่อน
อะไรครับ
ไม่ดันกลับไปด้านนั้นก่อน
อืม <laughs> อ๋อลืมไม่เป็นไรครับ
ต่อไปเราจะเล่น
อันนี้เป็นร่างสุดท้ายที่เราเซอร์ไพรส์คนดูใช่ไหม
ไม่ใช่ร่างไม่ใช่ร่างครับเป็นลูกเล่นสุดท้ายที่เราจะแถม
ลูกเล่นท้าย คุณซีโร่ครับ
คุณ
คุณ คอสมอส
ไม่ได้หน้าก่อนละช่างมันเถอะ
ตอนน่ะ
อ๋อเรียงตามการโผล่
อือฮะ โอเค
กด trigger
มา
อุลตร้าแมนเจด
ครับ
Saga แล้วเราจะไม่ขอเล่นท่าไม้ตายนะครับ
โอเค เราก็ขอปิดรายการเพียงเท่านี้เพราะว่าความสนุกสนานเยอะมากไปแล้ว
ใช่ครับแล้วมันหลายชั่วโมงแล้ว
ใช่ครับขอบคุณครับ
ครับผมบ๊ายบาย